สวัสดีครับ ผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger นะครับรุ่น XL Plus Sport นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าราคาขายนะครับอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็น XL Plus Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ครับผมเริ่มจากด้านบนนะครับฝากระโปรง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ เป็นสี two-tone ก็คือสีบรอนซ์เงินตัวรถนะครับตัดสีดำด้านนะครับ สกู๊ปก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับทรงสูงทรงเตี้ยสกู๊ปแรดแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ เลือกได้ครับ กระจังหน้านะครับของเดิมนะครับได้เปลี่ยนตรงแกนกลางออกเป็นแบบรังผึ้งนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับสามดวง นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นอ่าม้ามาแตงเป็นโครเมียมนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับตัวกระจังหน้า ส่วนขอบกระจังหน้าสีดำเงาก็ยังเป็นของเดิมนะครับที่ติดมาจากโรงงาน ส่วนด้านหน้านะครับ ที่เห็นเด่นๆนะครับสีดำด้านก็คือคันนี้เราได้พ่น นะครับ พ่นสีดำด้านนะครับที่กันชนหน้าตัดให้หน้ารถดูมีมิตินะครับ คันนี้พ่นนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกตัวนี้เราจะเสริมไฟตัดหมอกให้นะครับ รุ่นนี้ไฟตัดหมอกจะไม่มีติดมาจากโรงงานนะครับ ก็โคมไฟหน้านะครับของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ก็คือจะเป็นโคมธรรมดานะครับเป็นโคมมัลตินะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างคันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อ ติดซุ้มล้อขนาดหกนิ้วเข้าไปนะครับ ซุ้มล้อก็หกนิ้วมีหมุดแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับ ด้านข้างก็จะยิงแนวซิลิโคนนะครับกันน้ำเข้า นะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับของเดิมจะเป็นสิบเจ็ดนะครับส่วนตัวใหม่เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นขอบสิบหกให้ลูกค้านะครับแล้วก็ อ่าเราจะรัดยางสองหกห้าเจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับตัวนี้รอบวงจะใกล้เคียงกับขนาดล้อเดิมนะครับการกินน้ำมันก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับ ส่วนรุ่น X อ่า เอ็กซ์ แอล Plus Sport ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่โลโก้แก้มนะครับ กระจกมองข้างมือเปิดนะครับก็ยังเป็นสีดำที่มาจากโรงงานนะครับ สิ่งที่เราแต่งเข้าไปก็คือจะเป็นตัวกันรอยที่มือเปิดให้ลูกค้านะครับ ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับทรง Wildtrak ที่เราแต่งให้ลูกค้านะครับราวหลังคาก็สามารถเลือกสีได้นะครับมีสองสีมีสีดำด้านนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับแต่ว่าสีนี้กำลังนิยมนะครับ กันสาดสี่ชิ้นนะครับทั้งสองข้างนะครับด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์นะครับลายโคลนสาดนะครับ พร้อมตัวหนังสือ Ranger นะครับสีเทานะครับ สติกเกอร์สีดำด้านนะครับตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับทำให้ดูรถดูมีมิติมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีเติมตัวนี้ครับ ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ รุ่นขายาวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหูเอาไว้รองรับขาเวลาเราใส่ถาดด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นหูสำหรับรองรับการติดตั้งนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับจะมีครอบไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แบ่งช่องไฟแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เราจะมีสติกเกอร์ลายเหยียบโคลนนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ลายเหยียบโคลนที่แต่งเข้าไปพร้อมตัวมืออ่าตัวกันรอยนะครับ พร้อมดาบที่มาเป็นเซตในตัวนะครับ กันชนท้ายนะครับของเดิมนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ จากโรงงาน เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น กันชนท้ายของ Outlander นะครับ รุ่นแขนโอบ แขนโอบก็คือตัวนี้ครับ เอาไว้กันรอยด้านท้ายได้ แขนโอบ พร้อมหูลากนะครับ สีแดงสามารถลากหรือใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ภายในก็หลักๆนะครับ เบาะเดิมนะครับ เป็นเบาะผ้าเราก็อัปเกรดเป็นเบาะหนังนะครับ อันนี้เบาะหนังเราก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเย็บด้ายสีแดงนะครับ จอเครื่องเล่น แปด นิ้วนะครับ จะเป็นจอจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีจอมาแล้วนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย อ่า เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีปุ่มเปิดปิดบลูทูธเครื่องเสียงปรับหน้าจอนะครับ หัวเกียร์จะบอกตำแหน่งเกียร์แบบชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูก่อน ตัวนี้ฮะ ตัวสวิตช์ไฟตัดหมอกที่เราติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันต่อ โดยรวมของรถคันนี้นะครับ ก็แต่ง แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับพ่นสีกันชนหน้าตัดกับตัวสีตัวรถครับสำหรับลูกค้านะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ด เรามีบริการนะครับ รับจองออนไลน์นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถโอนจองออนไลน์เข้าได้ที่บัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ แล้วก็เวลาจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ นัดเซ็นเอกสารถึงบ้าน ไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เรามีบริการจัดส่งรถให้นะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างผมจัดการให้หมดนะครับ สนใจแนวแต่งทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ สวัสดีครับ